สวัสดีค่ะทุกคนเหนือนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับกันมาแล้วนะคะ กับ NamNuea คนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะคะ ประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆได้เลย ก็วันนี้ก็ มีโอกาสแล้วก็เลยมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดกรุเสื้อผ้า ของเหนือที่เหนือซื้อมานะคะ เปิดกรุเนาะที่เหนือซื้อมาเนาะก็จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่านะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนี่คือนี่ราวตากผ้านี่ฉันลงทุนมากแล้วราวตากผ้าเนี่ยลงทุนลงทุนนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้ก่อนละกัน เอาตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปใส่มาให้ดูโอเค แรง เรียบร้อยนะคะนี่คือชุดที่ ที่จะใส่ให้ดูนี่อันนี้คือตัวแรก นี่คือตัวแรก นะคะทุกคนนี่คือตัวแรกเดี๋ยวตัวที่สองเลยละกันเอาเป็นตัวนี้ ตัวที่สองคือตัวนี้ เดี๋ยวไปใส่มาให้ดูตัวนี้เนี่ยก็ซื้อมา ซื้อมาเหมือนกันแต่เป็นสีปูนที่ซื้อมา เดี๋ยวไปใส่มาให้ดู แทแดน ตัวที่สอง น้องผูกได้ แล้วใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ใส่แล้วจะสวยมาก สวยมากแม่สวยมากตัวนี้เดี๋ยวตัวต่อไปนะ ขอเป็นเดรสบ้าง เดรสตัวนี้เลยเดรสอันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันก็คืออันนี้คือกรุที่ซื้อมาทั้งหมด ที่ซื้อมาทั้งหมดนะนี่เดรสตัวนี้ อันนี้เป็นเดรสเหนือมีเดรสประมาณ สามตัว มีเดรสประมาณสามตัว นะคะนอกนั้นเป็นเสื้อยืดแล้วก็เสื้อแบบนี้แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะคะเดี๋ยวไปใส่เดรสมาให้ดูนะคะ ทะแดน น่ารักไหมนี่คือเดรสนี่คือเดรสตัวที่หนึ่งนะน่ารักเปล่า น่ารักไหมทุกคนมันเป็นแบบแขนพองอย่างนี้ด้วยนะ แล้วข้างหลังมันเป็นแบบสมอปอะสมอปหลังอะเออแล้วเป็นคอ คอโป่งอย่างกระดุมก็กระดุมกระดุมจริงก็คือแกะแล้วก็ใส่ได้อะไรประมาณนี้น่ารักไหมอะ <laughs> ก็ถ้า ถ้าใส่ให้ดูแล้วเนี่ยก็ถ้าใครคิดว่าตัวไหนเนี่ยใส่แล้วเหนือใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบว่าเออเข้าว่ะแล้วก็รู้สึกแบบว่าน่ารักก็คอมเมนต์มาได้นะว่าตัวไหนเอออันนี้คือเดรส ต่อไปขอเป็น ตัวนี้หน่อย ตัวนี้เป็นแขนตุ๊กตานะที่ เหนือซื้อมาพร้อมกับตัวนี้ซื้อมาพร้อมกัน ซื้อมาพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นแขนตุ๊กตาเป็นคอปก คอปกแขนตุ๊กตาแล้วก็สีเหลืองนะคะเดี๋ยว เหมือนเดิมค่ะขออนุญาตไปห้องแต่งตัวก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นแขนตุ๊กตาจริงๆนะนี่ เห็นไหม มันเป็นแขนตุ๊กตาจริงๆแล้วน้องน่ารักมากๆนะคะก็ซื้อมาพร้อมกับตัวเมื่อกี้ตัวที่เป็นสีปูนคือซื้อมาพร้อมกันแล้วก็อันนี้เป็นคอปก คอปกแบบนี้แล้วก็เป็นแขนตุ๊กตาแล้วเป็นสีเหลือง น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปขอเป็น ตัวนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ซื้อมาเหมือนกันนะซื้อมาจาก ออนไลน์ตัวนี้ซื้อมาจากออนไลน์พวกนี้เนี่ยซื้อมาจากออนไลน์หมดเลยที่ซื้อมาแต่มีตัวหนึ่งที่ไม่ได้ซื้อเอ้ยมีสองตัวที่ไม่ได้ซื้อมาจากออนไลน์คือไปซื้อมาจากที่ตลาดมานะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวสรุปท้ายให้ว่าอันไหนซื้อมาที่ตลาดแล้วก็อันไหนซื้อมาที่ออนไลน์นะเอออันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นโบ โบแบบนี้น่ารักมากๆเดี๋ยวไปใส่มาให้ดู you know you know มาแล้วค่ะทุกคนนี่ตัวนี้ เห็นไหมมันเป็นโบบอกแล้วว่าน้องเป็นโบข้างหน้าตรงนี้และน้องน่ารักมากอันนี้ซื้อมาจากออนไลน์ใส่ได้พอดีเดียวเลยอ่ะน่ารัก น่ารักมากๆเลยทุกคนแล้วก็แขนเป็นอย่างนี้ แขนเป็นอย่างนี้เป็นแขนสามส่วน สามส่วนไหมอ่ะเออสามส่วนแหละแต่น้องน่ารักมากๆเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวขอเป็นเดรสบ้าง เดรสตัวนี้เลย เป็นเดรสแขนยาวเนอะมีเดรสแขนยาวแค่ตัวเดียวนะเดรสแขนยาวตัวเดียวนะคะทุกคนมีแค่ตัวเดียวเดี๋ยวไปใส่มาให้ดูว่าตัวเนี้ยน่ารักดูที่ซื้อมา น่ารักมากๆเดี๋ยวไปใส่มาให้ดู มาแล้วค่ะตัวนี้เนี่ยคอแอบคอแอบกว้างนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็ใส่ได้อยู่นี่ คอแอบกว้างนิดนึงแต่ไม่เป็นไรใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้จ้ะเป็นเดรส สม็อบหลังน่ารักมากต่อไปเดี๋ยวไปตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปเดรสตัวสุดท้ายตัวนี้ จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชม ทุกคนตัวนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เดรสนะเป็นเสื้อธรรมดา เสื้อธรรมดา เป็นเสื้อธรรมดา เป็นเสื้อธรรมดาสวยนะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นแผ่นพอง เป็นแขนพองนะ น่ารัก มาตัวสุดท้ายวันนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายที่สวยที่สุดนะคะใครคิดว่าตัวไหนเนี่ยเหนือใส่แล้วสวยคอมเมนต์ได้นะอ่ะ ตัวนี้เป็นเรดเดี๋ยวใส่มาให้ดูบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมาก มาแล้วค่ะทุกคนนี่ตัวนี้น่ารักมากบอกแล้วว่าน้องน่ารักมากๆผูกโบด้วยนะ เป็นแบบผูกโบแล้วก็ผูกโบข้างหลังได้ นี่มันตัวใหญ่อย่างนี้เหนือไม่ได้อ้วนนะทุกคน <laughs> ยังเหมือนเดิม ไม่เคยอ้วน นะคะ แขนตุ๊กตา แขนพองเราไปดูสรุปกันเลยค่ะว่าอันไหนเนี่ยซื้อมาจากตลาดอันไหนซื้อมาจากออนไลน์แล้วก็จะไปจบคลิปแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะค่ะทุกคนแล้วเรามาสรุปกันก่อนนะคะก็มาตัวแรกตัวนี้คือเป็นตัวโดเรเอมอนใช่ไหมที่ใส่ตัวแรกเลย ตัวนี้นะคะเราซื้อมาจากออนไลน์เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ ตัวนี้เหนือซื้อมาจากออนไลน์นะอ่ะผ่านไป ตัวนี้ ซื้อมาจากตลาด ตัวนี้ ที่ใส่ไปอ่ะแล้วเป็นคอปก คอปกเงี้ยเออตัวนี้ซื้อมาจากออนไลน์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อมาจากออนไลน์ตัวนี้บอกเลยว่าน่ารักมากโบใส่ได้พอดีเดียซื้อมาจากออนไลน์ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมาจากออนไลน์ ออนไลน์ซื้อมาจากออนไลน์ ตัวนี้สีปูนที่มัดได้น้องผูกโบได้ซื้อมาจากออนไลน์เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ ที่ใส่ไปตอนท้ายสุดปิดท้ายใส่ปิดท้าย ซื้อมาจาก ที่มอมอเกษตร ซื้อมาจากมอเกษตรแฟร์ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ซื้อมาจากออนไลน์ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเปิดกรุเสื้อผ้าที่เหนือซื้อมา นั่นเอง ที่เหนือซื้อมาเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดเลยที่ซื้อมาทั้งหมด มีประมาณแปดตัว ประมาณแปดตัวเก้าตัวที่ซื้อมาทั้งหมดนี้ นี่คือกรุเสื้อผ้าที่เหนือซื้อมา ถ้าใครชอบกดไลค์และกดติดตามชุดไหนเข้ากับเหนือแล้วเหนือใส่แล้วสวยที่ไม่ใช่สวยที่สุดแล้วเหนือใส่แล้วสวยเข้าถ่ายรูปสวยเป๊ะปังอลังเวอร์คอมเมนต์มาว่าตัวไหนสีไหนตัวไหนเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้แล้วก็ มาทำคลิปในรอบหนึ่งเดือนครึ่งก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมกันนะคะอย่าเพิ่งลืมกันเนาะวันนี้เนี่ยก็จะลงคลิปให้เลยพอดีเดี๋ยวก็จะไปตัดคลิปแล้วก็จะลงให้เลยนะคะก็เนี่ยคือกรุเสื้อผ้าที่เหนือซื้อมาทั้งหมดถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครใช่กดติดตามและกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ